อ๋อ เพื่อนเอาเผือกมาฝาก โอ้โห ขอบคุณค่ะ
เย้
โอ้โห พี่เชลซีนะคะ เอ้ย อะไรนะ พี่สาวกับน้องเชลซีเอามาให้ค่ะ
เออ
โอ้โหเผือกขอบคุณค่ะ
นี่เอาเผือกมาฝากนะคะขุดเองนะคะ
โอ
ขุด้เองค่ะ
หัวเล็กๆนะ
นี่นี่นี่
เป็นหัวเล็กๆโหยอร่อยแบบเนี้ย
หัวเล็ก เดี๋ยว
ของมาก ตายแล้วไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนเลยอะ
จะจะโทรมาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว
เออ
นี่ดูนี่ทำเองด้วยนะเนียนกริบ
อืมโห ของแซ่บนะเนี่ยจะบอกให้
เฮ้ย
สดๆนะ เอาไปนึ่ง
อืม
นึ่งก็ได้ต้มก็ได้เด้อ แซ่บขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ยของมากเลย สายขี่มอเตอร์ไซค์มานะจ๊ะ
แน่นอน
บ้านเราอยู่คลองสิบเอ็ด บ้านเพื่อนอยู่คลองสิบอะไรนี่พ่อเอาหอยกาบให้กิน <laughs> หอยกาบไปงมมาวันนี้บออิ่มว่ะ
<laughs>
อ่ะฝนกินบอ
ฮะ โอ้ มีหอยกาบเลี้ยงด้วย
หอยเชอรี่ <laughs> น้ำจิ้มไม่มีเอามาแต่หอยแห้งๆเฮ้ย
เออ
ตายแล้วขอบคุณค่ะ วันนี้ไปทำเผือกมาเลย
ใช่ตอนบ่ายบ่ายสองแล้วกว่าจะเสร็จ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ที่โทรไปไอ้ทำถั่ว อืมพอเฮ้ยมันปลูกได้ไหม
กว่ากว่าจะเสร็จ ได้เอ้ย มันเอารากออกแล้วเอานี่ออกแล้ว เนี่ยเอาตัวนี้ออกแล้ว
เหรอ มันไม่งอกเหรอวะแบบเนี้ย
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้
เออเออเออ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวไม่จะไปปลูกตรงเล้าไก่แฉะแฉะอ่ะมันชอบแฉะแฉะใช่ไหม
ใช่ เออได้เออใช่ใช่
เออ เออ เผื่อเราเอาไว้กิน
อืม เนี่ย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 ตัวนี้ตัวนี้
เออเออเออเขาเรียกอะไรแง่งแง่ง
มีรากอยู่ เออง่ายเนี่ยเนี่ยลองเอาไป
<laughs> เออ ถ้าลอง
คัดสรรมาแล้ว
นี่เออ
นี่
นี่นี่นี่น้อยน้อยนี่ปลูกได้
เออนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองลงดินไว้แฉะแฉะในเล้าไก่
อืม เป็นไงถ้าเป็นคนอื่นนะนี่นี่
เออ
รากยังอยู่ มือมืออยู่อย่างเงี้ย
อุ้ย ถ้าถ้าถ้าที่ซื้อตลาดอะเคยเจอดินแบบดินเกาะแบบหนามาก
อืม อันนี้เอาดินออก
เพราะว่ามันจะได้น้ำหนักไง ถ้าถ้าที่ตลาดอะ
จะจะโทรมาตั้งแต่บ่ายแล้วแหละมืออยู่อย่างเงี้ยมือดำปีมิตรดิน
เออ ไปเก็บผักตบมา
เออเห็นแล้ว
มาตอนบ่าย เก็บผักตบมา แซงเกรว
อื ม
แซงเกรวของของมากเด้นี่
ไม่มีปัญหา เออ
สดมากสดจริงๆ
จะถามแล้วอืม มือไม่มือไม่ว่างเลยมือมีแต่ที่ดิน เออกดไม่ได้
<laughs> เออ แล้วโทรมานี่มือเปียกหมดเลยนะ ที่ถึงแล้วเมื่อกี้
เออ
คือฟองเต็มมือเลยอ่ะ ต้องเรียก
<laughs>
<laughs> สระผมอ่ะ
เออเนี่ยสาวผมมานี่มาขัดเนื้อขัดตัวมา
อืม เอออันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้แง่งนี้ได้
ได้เนี่ยได้ สุดยอดเนี่ย
พรุ่งนี้เราหยุดนะ พรุ่งนี้ว่าง
แล้วพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างฉันเลยไม่ต้องมาก่อน
เออ แล้วก็มาสมืดอะดูสองทุ่ม
อืม ขัดเนื้อขัดตัวอยู่
อืม
ดำปีเลย
เออไปขุดมา
อืม
เขาเขาเหมาเหรอ หรือว่าไง
อ่าของเราเองที่สวน
อ่ะปลูกเองเหรอ
อืม
ได้เยอะไหมเนี่ย
ได้ไป โอ้ยเกือบยี่สิบโลอะ
ขายโลเท่าไหร่
โลยี่สิบเอง
ส่งส่งหรือว่าขายเป็นถุงๆได้เยอะไหม
อืม ขายเป็นถุงถุงถุงละโลกว่า เยอะสิโลกว่าเนี่ยถุงหนึ่ง
เออ ไม่ใช่
อ๋อ
หมายถึงว่า ขุดได้กี่โลได้เยอะเปล่า
ได้ประมาณ ตีละยี่สิบโล
ยี่สิบโลโลยี่สิบ
อืมแต่ไม่ถึงหรอกเพราะเอาไปกินด้วย
อ๋ออ๋อ
เอาไปกินด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะ
ปลูกเองกินเองขายเองเลิศ
ปลูกเองกินเองนี่ดู
เขาเรียกเผือกหอมป่ะนี่
ฮะเผือกน้ำ
ไม่ใช่ เผือกน้ำ
ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกอะไร
มันจะโตกว่านี้ไหมมันจะหัวใหญ่กว่านี้
หัวใหญ่แต่หัวร่องหัวร่องยังไม่ได้ขุดมาอันนี้ขุด
เอออะไรเอาหัวใหญ่ๆไว้ทำขนม
ใช่
เออ
ตอนตอนนี้หัวใหญ่เท่านี้แล้ว
เออนั่นแหละเขาเห็นเขาขุดหัวใหญ่เวลาส่งตลาด
เออ อืม
ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คิดถึงเพื่อนแหละเหงา
แซงกรูค่ะ งา <laughs> เสียดายกินข้าวไปแล้วค่ะ
<laughs> เหงา
วันนี้ไม่มีอะไรกินเออแซงกริวปิดคลิปเลยค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าวมาแล้วเหมือนกันจ้า อืม ขอบคุณนะคะ
เราต้องขอบคุณหล่อนดูสภาพเพื่อนด้วย <laughs> หันกล้อง ต้องขอบคุณนะคะที่เอาเผือกมาให้ค่ะดูสภาพ เพิ่งอาบน้ำเสร็จจริงๆมันโทรเรียกอะอยู่ในห้องน้ำครี
ทำอะไรอยู่คะ <laughs> มาถึงยัง
ปิดกล้องอาย
<laughs>
พี่เชียร์เป็นคนขุดเหรอ โอ
คุย้กับใคร
เนี่ยนะเนี่ยเหรอ
คุยกับใครเชียร์บอกด้วย
โอ
คุย้กับใคร
พี่เชล ขุดมาฝากน้องเหรอลูกโอ้ยขอบคุณค่ะนะอันดาขอบคุณค่ะยังทั้งขนมทั้งเผือกเลยโอ้ขอบคุณนะครับ อืมเก่งมากเลยครับ
อื้อหือ
มันมีเยลลี่อยู่ใน
ตอนกลับเอาลูกกลับด้วยกลับแล้วค่ะ
ไปแล้วเหรอ ขอบคุณนะ
ค่ะบ๊ายบายนะคะ
โอ้บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะขับรถดีๆเด้อ
ค่ะ จ้า
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
จ้า
อันดาบ๊ายบายพี่สิลูก บ๊ายบายน้องบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ที่เอาให้
อ่าไหนนะ
ขอบคุณนะที่เอามาให้
ค่ะ
ขอบคุณนะอืม
บ๊ายบายนะคะ
ไปเลยขับดีๆ